สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Ragnarok Landverse กันอีก part หนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปใน part นี้เนี่ยก็จะมาแนะนำในส่วนของการใช้โปรแกรมบอทของตัวเกมนั่นเองนะครับ ก็ที่เรารู้กันเนาะว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของโปรแกรมบอทที่ทางเกมเขาสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ มาในรูปแบบของ NFT นะครับ ซึ่งจะมีโปรแกรมบอทหน้าตาของตัวโปรแกรมบอทเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมเขาจะชื่อว่า Automatic Player นะครับ ซึ่งการที่เราจะได้ไอ้เจ้าตัวโปรแกรมบอทนี้มาเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับให้เราทำการเติมในส่วนของ Moonstone นะครับเข้ามาในตัวเกมก่อนนะครับ ตัว Moonstone เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมผมถึงมี Moonstone เยอะจังนะครับ อันนี้เป็นช่วง closed beta นะครับ ก็เติมเข้ามาแบบโอ้โหหลากหลายมากๆนะครับ <laughs> เติมมาจนแบบว่าไม่รู้จะใช้อะไรแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะซื้อในส่วนของโปรแกรมบอทใช่ไหมนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Automatic Player Box นะครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้ทั้งหมด 30 วันนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,500 Moonstone นะครับผมก็กดติ๊กเข้ามาแล้วก็ทำการซื้อได้เลย แต่ว่านี้เนี่ยผมทำการซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะตั้งค่าในส่วนของบอทยังไงบ้างสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกม Harry Potter Magic Awaken และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับสำหรับตัวโปรแกรมบอทเวอร์ชันนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ฉลาดมากมายนักนะ แต่มันก็ช่วยทุ่นแรงเราได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ ในเวลาที่เราไม่ได้อยู่หน้าจออะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันจะช่วยเปิดในส่วนของพวกตั้มพวกแบบว่าเพิ่ม EXP เพิ่ม job อะไรเงี้ยให้กับเรา ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีก็มันก็จะไม่เปิดนะครับผมแล้วก็บอทเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะไม่กินยาอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ามันจะทำการนั่งให้อัตโนมัติเมื่อเราทำการตั้งค่านะ อย่างเช่นไอตัวโจรตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันทำการนั่งอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีบอกตรงหน้าชื่อแล้วด้วยนะครับ ว่านะตอนนี้ใครที่กำลังใช้บอทอยู่นะครับ มันจะขึ้นมาเป็น auto นะครับ เขียนว่า automatic นะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยชื่อผมแบบปกตินะเห็นไหม ผมยังไม่ได้เปิดใช้โปรแกรมบอทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเปิดใช้เมื่อไหร่นะครับ มันจะมีขึ้นมาด้านหน้าชื่อเลยนะครับ ว่าคุณเปิดบอทอยู่นี่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดบอทให้ดูนะครับเนี่ยกดติ๊กขึ้นมานะครับ double click แล้วก็กดตรงนี้นะ Turn on ขึ้นมานะครับปุ๊บนี่ ทีนี้นะครับสังเกตนะครับตรงหน้าชื่อเราเห็นไหมมันจะขึ้นมาแล้วนะครับว่าณตอนนี้คุณเปิดบอทอยู่นะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมมันจะแยกได้ระหว่างคนที่ใช้มือเล่นกับคนที่เปิดบอทในหน้าจอนะตอนนั้นๆนะครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยเวลาที่เราเปิดบอทนะครับยังไงเราก็ต้องได้อยู่หน้าจอนะถ้าเกิดว่าเราแบบหลบ monster ตัวนั้นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับโดนตีบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ต้องมากดยานะครับเพื่อที่จะเพิ่มเลือดให้ตัวละครเนี่ยมันไม่ตายนะครับผมเนี่ยอันนี้คือข้อเสียของบอทที่มันมีของเกมนี้นะครับแต่ผมก็ว่ามันดีนะที่มันจะได้แบบว่าให้คนเนี่ยอยู่หน้าจอได้ตลอดเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไปตีกับ monster ที่แบบหลบหลีกได้ดีอย่างเช่นสายอาชีพที่หลบหลีกดีสุดเนี่ยก็จะเป็นสายอาชีพที่เป็นโจรใช่ไหมเป็นพวกแอดอะไรพวกนี้นะครับก็จะเปิดบอทได้ดีกว่าชาวบ้านหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ค่อยโดนตีเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็จะแบบว่าอาจจะแบบไปทำอย่างอื่นต่อได้แบบนานๆหน่อยนะครับไม่เหมือนกับอาชีพอื่นๆนะแล้วก็อีกสายอาชีพหนึ่งนะครับที่เหมาะกับการเปิดบอทนะผมว่าก็น่าจะเป็นในส่วนของนักดาบนะครับพวก knight อะไรพวกนี้เพราะว่ามันมี skill นะครับที่ช่วยเพิ่มเลือดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้สายอาชีพอื่นๆที่เราเล่นอยู่นะครับมันเหมาะกับการเปิดบอทเพิ่มเลือดให้เราได้แบบรวดเร็วหน่อยนะครับเวลาที่เรานั่งอะนะแล้วก็อาจจะมาทำการแบบว่าเนี่ยอัพในส่วนของวิทแทนก็ได้นะครับอัพวิทขึ้นมาหน่อยสักประมาณ 20-30 เพื่อให้มันแบบรีเลือดขึ้นมาได้รวดเร็วขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าหน่อยนะครับว่าในส่วนของตัวบอทเนี่ยเราจะต้องตั้งค่าแบบไหนยังไงบ้างนะครับผมซึ่งนะตอนนี้เนี่ยบอทผมทำการนั่งอยู่นะครับเพราะว่าผมตั้งค่าไว้ว่าถ้าเกิดบอทตรงนี้นะครับเลือดเหลือน้อยกว่า 60% เมื่อไหร่ให้ทำการนั่งลงไปนะครับผมโอเคเนี่ยพอมันเพิ่มขึ้นมานะครับเกิน 60% แล้วเนี่ยมันก็จะลุกขึ้นมาทำการโจมตีต่อนั่นเองนะครับโอเคทีนี้กดขยายเข้ามาตรงนี้นะในส่วนของตัวบอทนะครับสังเกตตรงนี้นะครับว่าตัวแรกเนี่ยนะมันจะเขียนว่า turn off อยู่นะครับถ้าเกิดมันขึ้น turn off เนี่ยแสดงว่าบอทมันทำงานอยู่นะครับแต่ถ้าเรากด turn on เมื่อไหร่นะครับนั่นแสดงว่าเราสั่งให้บอทเนี่ยทำการหยุดแล้วเห็นไหมครับแล้วตรงนี้มันจะหยุดแล้วนะครับตัวบอทนี่อันนี้เราก็บังคับได้ปกติแล้วก็ตรงหน้าชื่อเราเนี่ยมันจะไม่มีขึ้นมาว่าทำการ auto อยู่แล้วนะครับผมทีนี้ในส่วนของตัวต่อมานะครับที่มันเขียนว่า turn on stay alert เนี่ยหมายความว่า ถ้าเกิดเราอยากจะให้บอทมันยืนอยู่กับที่แล้วทำการโจมตีอันนี้ก็ทำได้นะครับตัวตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับสายที่เป็นแบบว่าสายโจมตีไกลเหมาะกับพวกเวทอะไรพวกนี้นะครับยืนอยู่กับที่แล้วก็ทำการแบบใช้เวทไปอะไรอย่างเงี้ยกับ monster ที่อยู่โดยรอบอันนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิด เราตั้งค่ากับพวกนี้นะครับอย่างสายอาชีพที่มันโจมตีใกล้เนี่ยทำไงอ่ะนะครับถ้าเกิด monster ไม่เข้ามาตีเราใช่ไหมแล้วก็ไปโจมตีตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับอันนี้ไม่เหมาะเด็ดขาดนะครับอย่าเปิดนะแล้วถ้าเกิดเราเป็นสายอาชีพที่โจมตีไกลใช่ไหมแล้วเราใช้ อันนี้นะครับ Stay Alert เนี่ยนะมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะไม่ไปทำการเก็บของนะครับผมแต่ก็โจมตีได้ปกติแต่จะไม่เก็บของดังนั้นก็ลองเลือกเอาดูให้เหมาะกับสายอาชีพแล้วกันนะครับผมโอเคต่อมาเรามาดูอันนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับอันที่3นะครับกดติ๊กเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ HP แล้วก็ SP นั่นเองเราต้องตั้งค่าให้มันขึ้นว่า turn off นะครับถ้าเกิด turn on เมื่อไหร่แสดงว่ามันไม่ทำงานนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเซตนะครับว่าจะให้มัน ทำการนั่งนะตอนไหนนะครับเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยผมตั้งไว้ที่ 60% นะครับมันก็จะนั่งนะตอนนั้นนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า SP นะครับก็จะตั้งค่าเหมือนกับเลือดนั่นแหละขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตั้งค่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับผมอย่าลืมมาดูตรงนี้ด้วยให้มันเป็น turn off นะครับมันถึงทำงานนะโอเคส่วนต่อมานะครับอันนี้นะอันที่4แล้วนะครับตรงนี้นะAutomatic Teleport นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับสายอาชีพที่เป็นแบบพวกอาโคนะครับหรือว่าสายอาชีพที่ทุกอาชีพก็ได้นะครับแต่เราต้องมีในส่วนของการ์ดนะครับก็จะเป็นพวกการ์ดครีมี่นะครับแล้วก็เอามาใส่ในส่วนของตัวของในตัวเราแล้วนะครับแล้วมันจะมี skill teleport ใช่ป่ะให้เราเอาทำการ skill teleport เนี่ยมาไว้ในส่วนของช่องด้านบนตรงนี้นะครับช่องไหนก็ได้นะกดเอาไว้เลยนะครับแล้วก็กด turn off ไปนะครับผมเนี่ยให้มันขึ้นเป็น turn off นะครับพอมันขึ้น turn off แล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดเราตั้งค่า skill ไว้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อมันเดินแล้วมันไม่เจอพวกศัตรูนะครับไม่เจอพวก monster เนี่ยสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะทำการ warp นะครับแต่ณตอนนี้ผมลองตั้งค่ากับตัว Arco ของผมเนี่ยมันไม่เกิดผลนะไม่แน่ใจว่าตอนช่วง Open Beta เนี่ยมันจะมาปรับในส่วนตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีในส่วนของไฟวิงเนี่ยมันไม่ใช้นะครับมันจะใช้ก็ต่อเมื่อเรามี skill นะ skill teleport ส่วนอันต่อมานะครับ EXP and drop ตรงนี้เนี่ยก็คือให้เราตั้งค่าว่าเราจะให้มันใช้พวกยาเพิ่ม EXP เพิ่ม job Bubble Gum อะไรพวกนี้อัตโนมัติหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเราต้องมีในส่วนของของที่เอามาเพิ่มด้วยนะเนี่ยพวกกัมอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยพวกเพิ่ม EXP เพิ่ม job เนี่ยเราต้องมีก่อนนะครับถ้าเราไม่มีมันก็ไม่ใช้อยู่แล้วถูกไหมนะครับก็ให้เรามาตั้งค่าเป็น off ให้หมดนะครับพอตั้งค่าเป็น off แล้วเนี่ยแสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่นะครับแค่นั้นเลยตัวเมนูสุดท้ายในโปรแกรมบอทนะครับก็คืออันนี้นะ normal attack เนี่ยนะครับจะเป็นการกดสั่งให้ตัวบอทของเราเนี่ยเข้าไปโจมตี monster นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เนี่ยมันจะแยกกันระหว่างเมนูอันแรกนะครับไอตัวเมนูอันแรกอันนี้เนี่ยเป็นการสั่งให้โปรแกรมบอทเนี่ยมันเปิดทำงานแล้วก็สั่งให้ตัวบอทเนี่ยมันเดินเข้าไปหา monster นะครับผม แต่ถ้าเราไม่เปิดอันนี้นะครับสมมุติผมไม่เปิดนะเนี่ยผมไม่เปิดผมกดไปแล้วนะไม่เปิดนะครับพอเรากดเปิดโปรแกรมบอทปุ๊บเนี่ยเราเปิดนะครับมันจะเดินเข้าไปหาเฉยๆแต่มันจะไม่ทำการโจมตีเห็นไหมครับ นะอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันแยกกันนะครับอันแรกกับอันสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเราจะให้ไอตัวมอนตัวละครเราเนี่ยทำการโจมตีใช่ไหมเราก็ต้องมาทำการเนี่ยกดเปิดก่อนนะครับกดเปิดก็คือ turn off นะกดเปิดพอเราทำการกดสั่งให้โปรแกรมทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะโจมตีแล้วเนี่ยนะกดไปนะปึ๊บนี่เห็นไหมโจมตีแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วไอ้ตัวฟังก์ชันนี้นะครับมันไม่เหมาะกับสายไหนนะครับมันจะไม่เหมาะกับสายเวทนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราทำการตั้งค่ากับสายเวทใช่ไหมตัวเวทเนี่ยมันจะไปทำการเคาะ monster นะครับไปโจมตี monster ด้วยการตีธรรมดานะครับเข้าใจไหมนะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นสายเวทเนี่ยคุณควรจะปิดอันนี้ไว้นะครับให้เวทมันทำการใช้ skill เฉยๆทีนี้ผมอธิบายการตั้งค่าให้ฟังแล้วเนาะว่ามันตั้งค่ายังไงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมให้ดูแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเช็คก่อนว่าเปิดครบทุกอย่างหรือยังนะครับอันนี้ก็เป็น turn off เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งเป็น60นะตามนี้เลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะตั้งนะครับก็มากดตรงนี้ผมจะตั้งเป็น60แบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้นะ automatic teleport ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับอันนี้ก็กดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับอีกอันหนึ่งนะด้านล่างสุดเลยนะครับนี่ normal attack ก็เปิดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ผมจะเปิดให้ในส่วนของตัวโปรแกรมบอททำงานแล้วนะครับผมสังเกตนะว่านะตอนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้พวกกัมพวกเพิ่ม EXP ใดๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเปิดก่อนปึ๊บโอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำการแบบว่ากดใช้งานของต่างๆที่เราตั้งค่าไว้แล้วนะครับพวก EXP ต่างๆนะรวมถึงเวลาที่แบบเลือดเราเหลือน้อยอะไรเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวรอก่อนนะมันต้องเปิดให้มัน สักพักนึงอะนะครับมันถึงจะกดใช้ นี่เห็นไหมครับณตอนนี้เนี่ยมันเปิดใช้แล้วนะครับมันกดใช้อัตโนมัติเลยนี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าจากที่ผมสังเกตเนี่ยก็รอสักประมาณเกือบนาทีได้นะเมื่อกี้นี้นะครับกว่ามันจะกดใช้อัตโนมัติให้นะครับผม ส่วนต่อมาก็ถ้าเกิดเราอยากจะทำการเพิ่ม buff อื่นๆนะครับอันนี้เนี่ยเราต้องทำการกดเองละนะครับก็ไปซื้อมานะครับตรง Moonstone Shop เนาะแล้วก็มาทำการกดเพิ่ม buff ไปนะครับ buff พวกนี้นะเราอยากจะใช้ buff อันไหนนะครับแล้วก็มากดเพิ่มเอาเองนะครับอันนี้โปรแกรมบอทมันไม่กดให้นะต้องบอกก่อนนะครับเดี๋ยวอันต่อไปนะครับฟังก์ชันต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ในส่วนของตัวบอทเนี่ยมาทำการนั่งนะครับผมก็รอให้เลือดมันลดลงอีกสักนิดนึงก่อนนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะได้นั่งเมื่อไหร่เนี่ยดูท่าทางแล้วผมหลบได้ดีแล้วไง โอเคตอนนี้แหละนะครับเนี่ยเลือดเหลือแค่นี้ใช่ไหม แล้วก็รอดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะทำการนั่งเห็นไหมครับมันนั่งอัตโนมัติเลยนะทุกคน จะเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ สายไหนนะครับที่แบบไม่ใช่พวกสายนักดาบอะไรพวกนี้ใช่ปะนะครับมันจะไม่มี skill Recovery นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้มันมีพวก Recovery เนี่ยเยอะๆใช่ไหมเราก็ต้องไปใช้การ์ดต่างๆนะครับเพื่อช่วยเพิ่มนะครับในส่วนของการเพิ่มเลือดตรงนี้ให้มันเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าจะมาทำการอัพในส่วนของตรงนี้นะครับอัพวิทเพิ่มเติมเนาะให้เลือดมันรีได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นสายนักดาบเนี่ยมันก็ขึ้นไวอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมี skill ที่ช่วยเพิ่ม จะเป็นประมาณนี้นะครับสังเกตนะโอ้โหกว่าเลือดจะเพิ่มเนี่ยค่อนข้างนานทีเดียวนะครับผมก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับในส่วนของการมา สอนนะครับมาแนะนำการใช้โปรแกรมบอทนะครับว่ามันจะใช้ยังไงนะครับก็รอดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่าตอนช่วง Open Beta เนี่ยมันจะมีการเพิ่มฟังก์ชันอะไรเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นประมาณนี้แต่เท่าที่ผมคิดนะน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับเขาไม่น่าจะเพิ่มความสะดวกสบายอะไรให้เรามากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ในตัวเกมเนี่ยมันมีแต่บอทอย่างเดียวนะครับไม่มีคนอยู่ในหน้าจอเลยอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกับเกมนี้นะรอเปิด Open Beta เนี่ยเดี๋ยวยาวๆกันแน่นะครับผมไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ